อ่านักศึกษาครับต่อไปเราก็จะเป็น ในส่วนของการเขียนภาพ perspective กันแล้วนะครับ หลังจากที่เรามีแปลนมี รูปด้านนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะเขียนภาพ perspective กัน ในส่วนภาพ perspective นะเดี๋ยวครูขออนุญาตเอาตัวอย่างงานของรุ่นพี่นี่เอาออกก่อนนะครับเอาตัวอย่างงานของรุ่นพี่นี่เอาออกก่อนนะฮะเพราะเดี๋ยวเราจะเขียนในพื้นที่ตรงตรงบริเวณนี้กันนะครับ อ่ะต่อเลยนะครับสำหรับภาพ perspective นะครับ อ่ะนักศึกษาก็นะฮะนักศึกษาก็เริ่มต้นนะครับ เราตัดรูปตัดตามแนวนี้นะฮะเพื่อจะเขียนรูปด้านด้านนี้นะครับ ระยะที่เราได้นะฮะระยะที่เราได้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเขียนรูปด้านขึ้นมาซะก่อน นะครับเราจะเขียนรูปรูปด้านขึ้นมาซะก่อนรูปด้านที่สามารถเข้าสเกลได้ นะรูปด้านที่สามารถเข้าสเกลได้นะครับเราจะเขียนรูปด้านขึ้นมาซะก่อนรูปด้านที่สามารถเข้าสเกลได้ รูปด้านที่สามารถเข้าสเกลได้เราก็ดูได้จากรูปด้านของเราตรงนี้เนี่ยนะครับ อ่านะฮะ รูปด้านของเราก็ สูงเท่าไหร่นะครับของห้อง ห้องนอนสูงเท่าไหร่นะ
สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบเซนติเมตร แล้วก็ ความกว้างของห้องเท่าไหร่นะครับ
สี่เมตร
สี่เมตรเคลียร์ด้านในของผนัง เคลียร์ด้านในของผนังนะครับ สี่เมตรเอาครับ เริ่มต้นนักศึกษาก็เขียนรูปด้านไซส์นี้เลยครับสี่เมตรคูณสองเมตรห้าสิบสูงสองเมตรห้าสิบกว้างสี่เมตรเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเอาไว้เลยเอาครับลงมือ
ยังไม่ว่าเสร็จยัง เสร็จแล้วเหรอ
อ่านักศึกษาได้แล้วนะครับ กับ ระยะของรูปด้านนะที่สูงสองเมตรห้าสิบเซนแล้วก็ยาว กว้างหรือกว้างนะฮะสี่เมตร นักศึกษาก็ เขียนนะครับนักศึกษาก็เขียนเลยนะฮะอ่ะเขียนอะไรได้บ้างนักศึกษาก็เริ่มต้นจากส่วนที่เป็น หน้าต่างก่อนเลยถูกไหมครับ ตำแหน่งของหน้าต่างนะนักศึกษาก็ใส่ตำแหน่งของหน้าต่างไปด้วยเลยนะครับ ปั๊บ ปั๊บอ่าใส่ตำแหน่งของหน้าต่างไปเลยนะเขียนหน้าต่างเข้าไปเลย ชืด นะเขียนตำแหน่งของหน้าต่างเข้าไปเลยนะครับ ชืด เขียนตำแหน่งของหน้าต่างเข้าไปเลย ครับเขียนตำแหน่งของหน้าต่างเข้าไปเลยนะครับ ตามขนาดที่เราได้กำหนดไว้นะครับก็คือความกว้างของหน้าต่างนี้เท่าไหร่นะเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ปั๊บอ่า ใส่ตำแหน่งของหน้าต่างใส่กรอบบาน ใส่วงกลมแล้วนะครับใส่กรอบบาน เอาละครับ อ่า ใส่แนวของ ม่านนะฮะใส่แนวของม่าน นะครับกล่องม่านนะของผมก็มีกล่องม่านเอาไว้นะครับชื่อ มีกล่องม่านเอาไว้ นี่เป็นตำแหน่งของกล่องม่านที่ผมวางเอาไว้ ชื่ออ่านะครับ ใส่ตำแหน่งของรูปด้านของตู้เสื้อผ้า นะครับได้แล้วนะได้ตำแหน่งหน้าต่างได้กล่องม่านต่อไปก็ใส่ตำแหน่งของตู้เสื้อผ้านะครับความกว้างของตู้เสื้อผ้า ปึ๊บ หรือความลึกของตู้เสื้อผ้านะครับออกมาหกสิบเซนติเมตร ชื่อนี่ นะครับ ใส่ ความยาวของเตียงหนึ่งเมตรสองเมตรชึบอ่า ปึ๊บใส่ตำแหน่งของโต๊ะหัวเตียง เท่าไหร่นะห้าสิบเซนติเมตร ปึ๊บโต๊ะหัวเตียงสูงห้าสิบเซนติเมตรเตียงของเราสูงสี่สิบห้าอ่า ชึบเอาละใส่ไว้ก่อนเลยนะฮะใส่เป็นเส้นล่างไว้ก่อนนะครับแล้วใส่ไม่ต้องลงเส้นจริงนะใส่เป็นเส้นล่างไว้ก่อนนะครับต่อไปก็เป็นตำแหน่งของสตู นี่ตำแหน่งของสตูนะครับ หรือว่าเก้าอี้หน้าโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ อ่า เอาละ ได้แล้วได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ได้องค์ประกอบนะครับทั้งโต๊ะ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งหน้าต่างตำแหน่งม่านสตู นะครับเตียงแล้วก็ โต๊ะหัวเตียงหรือว่าตู้ข้างเตียงนะครับ อ้าวต่อยังต่อยัง แล้วสอนหนังสือให้ใช้ยิ้มตลอดดีไหม นึกว่าตัวเองเป็นพี่บี้สุกฤษฎิ์นะ ลูกไล่เลย ลูกไล่ นึกว่าเป็นบี้สุกฤษฎิ์ตลอดเวลา
อ๋อ นี่นี่นี่เต้นได้ด้วย
เด้งได้ด้วยนะฮะอ่ะ ได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับต่อไปเราจะกำหนดตำแหน่งจุดของ station point หรือตำแหน่งจุดสายตา นะตำแหน่งจุดยืนของเรานะครับตำแหน่งจุดยืนของเราเนี่ยตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับในการที่ภาพจะสวยหรือไม่สวยเนี่ยก็อยู่ที่นักศึกษาจะเลือกตำแหน่งการมอง นะอยู่ที่นักศึกษาจะเลือกตำแหน่งการมองให้ให้ได้อยู่ในตำแหน่งที่พอเหมาะแล้วก็เหมาะสมหรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่านะครับตำแหน่งการมองนะครับอันดับแรกความสูงของระดับสายตาที่เราจะมองในภาพ interior perspective เนี่ยนะครับมักจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณไม่เกินหนึ่งเมตรอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรถึงแม้แต่ตัวเราจะสูงบางคนอาจจะสูงเมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบก็แล้วแต่นะฮะแต่มุมมองที่เราจะมองเนี่ยจะมองอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งเมตร เหมือนคนเหมือนเวลาที่เราจะถ่ายภาพเนี่ยเหมือนเป็นการย่อย่อถ่ายภาพย่อตัวเพื่อถ่ายภาพประมาณนั้น นะครับแล้วเราจะได้มุมมองที่ที่ดูแล้วสมบูรณ์ขึ้นนะครับถ้าเราเลือกมุมมองตามความสูงของคนมองอย่างเช่นเราสูงเมตรห้าสิบบางคนสูงเมตรหกสิบบางคนสูงเมตรเจ็ดสิบเนี่ยถ้าเราเลือกตำแหน่งการมองแบบนั้นเนี่ยภาพที่ออกมามันจะเหมือน มันจะเหมือนเปรตอะเปรตมองอะมันจะแบบสูงผิดสเกลมากภาพที่ออกมาจะดูสูงผิดสเกลมากดูเหมือนแบบคนเนี่ยกำลังลอยอยู่บนเกือบติดเพดานเลยแล้วมองนะครับภาพจะออกมาไม่สวยเท่าไหร่ฉะนั้นก็เลือกความสูงที่ประมาณสักหนึ่งเมตรนะเลือกความสูงที่ประมาณสักหนึ่งเมตรเอาให้ตำแหน่งส่วนตำแหน่ง นะส่วนตำแหน่งแล้วแต่นักศึกษาจะเลือก นะครับตอนนี้ผมให้ระดับความสูงของการมองแล้วแต่ส่วนตำแหน่งว่าจะอยู่ตรงไหนของห้องเนี่ยอันนี้แล้วแต่นักศึกษาลองดูนะครับอันนี้แล้วแต่นักศึกษาครับลองดูแต่ว่าความสูงเนี่ยกำหนดไว้แล้วนะครับที่หนึ่งเมตร เอานะครับปึ๊บเริ่มต้นความสูงระดับความสูงของระดับสายตาที่มองนะฮะหนึ่งเมตร จึ๊บเอาละครับ ดึงระดับไว้นะฮะเอาดึงระดับไว้ ชืด อ่านี่คือระดับหนึ่งเมตร นะนี่คือระดับหนึ่งเมตร ระดับหนึ่งเมตรฉะนั้นผมคิดว่าผมจะเอา ไว้สักอืม ประมาณ ประมาณนี้ดีกว่า ประมาณนี้หรือเปล่า แนวแนวนี้หรือเปล่า นะฮะอ่าผมจะไว้แบบนี้ ส่วนนักศึกษาไว้ตรงไหนเรื่องของนักศึกษานะ ลองดูนะครับมันอาจจะได้มุมมองที่ไม่เหมือนกันก็ เท่ดี นะฮะอ่ามันก็เท่ดีแล้วก็ดูเก๋ดีก็เป็นมุมมองแบบของเรา อ่า นะครับอ่ะผมกำหนดมุมมองไว้ตรงนี้ พอได้มุมมองตรงนี้เสร็จปุ๊บ นะพอได้มุมมองตรงนี้เสร็จปุ๊บนักศึกษาก็ ดึงครับ จากจุดนะฮะเข้าตรงในมุมห้องเลย นะจากจุดนะเข้าในมุมห้องแล้วก็ ดึงออกมาฟืช จากจุดนะฮะเข้ามุมห้อง แล้วก็ ดึงออกมาชืช นะฮะจากจุดนะครับเข้ามุมห้อง จากจุดนะฮะเข้ามุมห้องแล้วก็ ชืดออกมาเลย จากจุดนะครับเข้ามุมห้อง จากจุดเข้ามุมห้องแล้วก็ชืดออกมาเลย เอาครับ ได้ยังได้ยังเอาเลยเอาเลยนะฮะจากจุดนะครับเข้ามุมห้องแล้วก็ดึง